รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทริปนี้เที่ยวที่อำเภอขนอม ท่องทะเลฝั่งอ่าวไทย ล่องเรือไปชมโลมาสีชมพู ดูเขาพับผ้า ไหว้หลวงปู่ทวดที่เกาะนุ้ย พร้อมพักผ่อนสไตล์เพื่อสุขภาพกับเนอร์วาน่า ดีท็อกซ์ ฮีลลิ่ง เซ็นเตอร์ ที่พักบนเนินเขาติดหาดในเพลา ติดตามได้ในรายการ focusthailand สัปดาห์นี้นะคะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go, because in your eyes I find my way home. You gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ focusthailand ค่ะ สัปดาห์นี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมืองที่มีอดีตอันยาวนาน ก่อเกิดเป็นศิลปะวัฒนธรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเมือง จึงทำให้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่ควรเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นค่ะ เพราะว่านครศรีธรรมราชมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย กระจายอยู่ทุกอำเภอซึ่งแนวทางในการเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่จะอยู่ในตัวเมือง เช่น ไปสักการะพระธาตุเมืองคอน ไหว้ศาลหลักเมือง แต่จริงๆแล้วท้องทะเลของนครศรีธรรมราชก็งดงามไม่แพ้ใครเลยค่ะ ทริปนี้เราออกไปสัมผัสกับความงามของทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราชในอำเภอขนอมกันค่ะ ว่ากันว่าขนอมเป็นเมืองเล็กๆบนฝั่งอ่าวไทย มีนักท่องเที่ยวมาเยือนไม่มากนักนะคะ แต่ว่าผู้คนที่นี่นั้นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตร และมีชายหาดแสนสวยทอดตัวยาวหลายกิโลเมตร
ที่จุดเด่นและที่ตัวเองชอบมากๆเลยก็คือหนึ่งเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของหาดที่ยังสงบและก็สวยนะคะเป็นชายหาดที่ทอดยาวนะคะเป็นระยะทางเกือบ 11 กิโลเมตรด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นแหล่งธรรมชาติที่ยังไม่ถูกทำลายนะคะแล้วก็ที่จุดเด่นจริงๆของที่นี่ก็คือเป็นปลาโลมาสีชมพูนะคะซึ่งเป็นแหล่งธรรมชาติที่ปลาโลมาเนี่ยเข้ามาหากินในตอนเช้าตอนเย็นตอนบ่ายนะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะต้องไปชมปลาโลมา จริงๆแล้วเนี่ยเที่ยวได้ทุกฤดูแต่เราจะมีหน้ามรสุมอยู่2เดือนก็ประมาณเดือนพฤศจิกา นะคะกับเดือนธันวาคมนะหนึ่งลมอาจจะค่อนข้างแรงนิดนึงอาจจะมีฝนค่อนข้างหนักนิดนึงแต่นอกนั้นก็สามารถมาได้หมด
ที่สำคัญมาขนอมทั้งทีนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะออกทะเลไปชมโลมาสีชมพู ซึ่งในปัจจุบันการท่องเที่ยวชมโลมากำลังเป็นที่นิยมอย่างมากค่ะ การดูโลมานั้นนักท่องเที่ยวสามารถขับรถยนต์มาลงเรือที่ท่าเรือบ้านแหลมประทับนะคะ ซึ่งก็จะมีเรือหางยาวของชาวบ้านให้บริการรับส่งนักท่องเที่ยวอยู่หลายสิบลำเลย ไม่ต้องรอคิวนานด้วยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็จะช่วงเช้าไปจนถึงเที่ยงนะคะ โดยเรือเนี่ยจะพานักท่องเที่ยวออกสู่ทะเลสักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ คนเรือจะดับเครื่องยนต์ ลอยเรือนิ่งๆ ทุกคนใช้ความเงียบ และแล้ว เราก็ไม่ผิดหวังค่ะ กับการชมโลมาสีชมพู เราเจอฝูงโลมาฝูงแรก ซึ่งชอบหากินปลากระบอกปลาเล็กปลาน้อยอยู่ตามบริเวณต่างๆ ทั้งนี้จริงๆแล้วนะคะ ก็มีการใช้โลมาสีชมพู เป็นจุดดึงดูดด้านการท่องเที่ยวในแถบนี้ถึง 3 อำเภอด้วยกันค่ะ อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอขนอมและอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกันทั้งทางบกและทางทะเล ตามโปรแกรมนอกจากการชมโลมาแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวก็ยังมีโอกาสได้ศึกษาปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นหินพับผ้า ก็จะดูเหมือนแผ่นหินที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ เปรียบเหมือนกับขนมชั้น หรือว่าผ้าที่พับไว้ค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อนี้หินพับผ้า และความมหัศจรรย์อีกจุดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเกาะนุ้ย เกาะเล็กๆกลางทะเล ซึ่งบนเกาะแห่งนี้นะคะ ก็จะมีบ่อน้ำธรรมชาติ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 30 นิ้ว เป็นบ่อน้ำจืดค่ะ ถือเป็น Unseen Thailand แห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยเวลาที่น้ำทะเลขึ้น จะกลบบ่อน้ำจนมองไม่เห็นเลยค่ะ ชาวบ้านแถบนี้เขาเชื่อกันนะคะว่าบ่อน้ำจืดคือบริเวณที่หลวงปู่ทวดได้เคยมาเหยียบน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำจืดตามตำนานค่ะ ดังนั้นบนยอดเขาของเกาะจึงมีหลวงปู่ทวดประดิษฐานอยู่นั่นเองค่ะ ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ดีกว่านะคะ ช่วงหน้าไปพบกับที่พักสำหรับทริปนี้ที่หาดในเพลากันต่อค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
อีแรนด้าเฮอร์เบิลสปา เดย์สปาบนเกาะสมุย
เดอะสมุยบีชรีสอร์ทให้คุณได้ดื่มด่ำกับความเป็นกลิ่นอายสมุย ผ่อนคลายกับบรรยากาศและสระว่ายน้ำกลางแจ้งยาวกว่า 70 เมตร นอนฟังเสียงคลื่นบนหาดทรายส่วนตัวริมหาดเฉวง
Show you off. Tonight I wanna show you off.
เที่ยวหลีเป๊ะแบบ 3 วัน 2 คืน กับกัทลีบีชรีสอร์ทแอนด์สปา ที่พักสุดหรูริมหาดซันไรส์โทร 0831808951
เปิดจองแล้วโครงการบ้านเดอะสมาร์ทเฮาส์โคราช ทาวน์โฮม 2 ชั้น ตกแต่งสไตล์คอนโดมิเนียม เพื่อการอยู่อาศัยและการลงทุนที่คุ้มค่ากว่า กับทำเลเด่นใจกลางเมืองโคราช ใกล้แหล่งช้อปปิ้งติดมหาวิทยาลัยชื่อดัง เพียง 12 ยูนิตเท่านั้น จองวันนี้ลดทันทีกว่า 500,000 บาท ตกแต่งพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ สนใจสามารถเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวัน โทรเลย 0819552838
ในอำเภอขนอมมีชายหาดที่ทอดยาวอยู่ด้วยกันหลายหาดทีเดียว แต่ละหาดก็จะมีความงดงามตามธรรมชาติที่แตกต่างกันออกไป อย่างหาดในเพลาแห่งนี้นะคะ ก็เป็นหาดที่มีชื่อเสียงคู่เมืองนครมานานแล้ว และเป็นจุดที่เด่นที่สุดในการท่องเที่ยวค่ะ ลักษณะหาดนะคะก็จะเป็นแนวยาวโค้งขนานกับแนวภูเขา ที่ตอนปลายยื่นไปในทะเล ทัศนียภาพโดยรอบก็จะมีความเป็นธรรมชาติที่งดงามค่ะ หาดทรายขาวสะอาดละเอียดเนียนนุ่ม สลับกับหาดหินและโขดหินเป็นช่วงๆ น้ำทะเลใสสะอาดสีครามในอ่าวกว้าง เหมาะสำหรับเล่นน้ำค่ะ บริเวณหาดก็จะมีที่พักร้านอาหารให้บริการแก่นักท่องเที่ยวอีกด้วย และที่นี่นะคะก็ยังเป็นที่ตั้งของที่พักสุดหรูสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะเนอร์วาน่า ดีท็อกซ์ ฮีลลิ่ง เซ็นเตอร์ โรงแรมแบบบูติกหรูระดับ 4.5 ดาว ให้บริการห้องพักแบบบังกะโลจำนวน 12 หลัง บนเนินเขาของหาดในเพลา ซึ่งห่างจากทะเลประมาณ 350 เมตรเท่านั้นเอง
เริ่มต้นเลยก็มีแนวคิดกับ สองกับสามีนะคะว่าเราจะย้ายจากออสเตรเลียกลับมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะเคยขับรถไปที่สมุยแล้วก็เห็นป้ายอำเภอขนอมนะคะก็เลยแวบเข้ามาดูว่าขนอมเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ดูแล้วขนอมเนี่ยเต็มไปด้วยธรรมชาติที่ยังไม่ถูกบุกรุกโดยนักท่องเที่ยวหรือยังไม่มีแหล่งบันเทิงมากมายก็เลยมองหาว่าเอ๊ะเรามีที่ตรงไหนที่จะอยู่บนเนินเขาสามารถที่จะมองเห็นวิวทะเลนะคะเพื่อที่จะรีไทร์แล้วก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะได้ ในบั้นปลายของชีวิตมากกว่าค่ะเราอยู่ในหาดในเพลานะคะหาดในเพลาเนี่ยจริงๆแล้วที่ขนอมจะมีหลายหาดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหาดคอเขาหาดหน้าดานหาดในเปล็ดนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหาดในเพลานะคะแล้วก็ยังมีหาดท้องหยีซึ่งไกลจากนี้ออกไปอีกสัก 4-5 กิโลซึ่งเป็นสุดเขตแดนของอำเภอขนอมค่ะเราไม่สามารถที่จะต่อไปอำเภออื่นได้ค่ะแล้วก็การเดินทางมาที่นี่เนี่ยนะคะเราจะมี ตั้งแต่ เรามี2สนามบินที่สามารถที่จะมาที่นี่ได้ทั้งสุราษฎร์ธานีแล้วก็ที่นครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็มาทางรถทัวร์ก็มาได้นะคะก็สามารถที่จะเดินทางโดยรถทัวร์ได้แล้วก็ขับรถยนต์ จากกรุงเทพมาถึงขนอมก็ประมาณสัก8 ชั่วโมง ก็ไม่ไกลมาก
บ้านทุกหลังของที่นี่นะคะ สามารถมองเห็นวิวที่สวยงามของทะเลค่ะ มีสระว่ายน้ำแบบ infinity ที่สามารถทอดสายตาชมทัศนียภาพที่สวยงามต่อเนื่องไปยังทะเลเลย รีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ แบ่งห้องออกเป็น 3 แบบด้วยกัน ห้องแบบแรกนะคะจะเป็นในแบบของพูลวิลล่า มีทั้งหมด 6 หลัง ทุกห้องเขาก็จะเรียงรายอยู่บริเวณโดยรอบสระว่ายน้ำค่ะ เป็นมุมที่เหมาะที่สุดสำหรับยามเช้าในการชมพระอาทิตย์ขึ้นโผล่พ้นจากทะเล ภายในห้องเขาก็จะตกแต่งอย่างเรียบหรู แยกสัดส่วนของห้องนอนและห้องแต่งตัวค่ะ วางเตียงนอนแบบ king size พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นห้องในแบบ Guest House จำนวน 3 ห้องด้วยกันค่ะ ทุกห้องนะคะก็จะจัดวางเตียงเดี่ยว มีระเบียงเล็กๆสำหรับจิบกาแฟและชมวิว ส่วนโซนด้านบนนั้นนะคะเรียกว่าห้องในแบบ Top View ห้องพักโซนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับท่านที่ชมวิวโดยแท้จริงค่ะสำหรับการพักผ่อนแสนโรแมนติกที่มองเห็นวิวทะเลสวยงาม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นอย่างครบครัน พร้อมฟรีอินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi ในห้องพักและภายนอก
ของเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วเราเน้นแค่2แบบนะคะก็คือแบบหนึ่งที่จะเป็นติดสระว่ายน้ำเราเรียกว่าพูลวิลล่าส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น top villa จะอยู่ด้านบนขึ้นมาอีกนิดนึงที่ไม่มีสระว่ายน้ำแต่ทั้งสองแบบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินถึงกันได้นะคะสไตล์ของห้องไม่ได้เน้นเรื่องของ เฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายแต่ขอให้ ผู้ที่เข้ามาพักเนี่ยได้พักแล้วสบายเหมือนได้อยู่บ้านตัวเอง
นี่แหละค่ะที่พักสุดหรูกับบรรยากาศที่แสนสงบสวยงามแบบลงตัว คุ้มค่าทุกการพักผ่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวครอบครัวหรือว่าหมู่คณะ กับการบริการที่เอาใจใส่ต้อนรับด้วยรอยยิ้ม รับรองนะคะว่าคุณผู้ชมจะประทับใจแบบไม่รู้ลืมกันเลยทีเดียว พักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ ช่วงหน้านะคะไปพบกับกิจกรรมและอาหารอร่อยๆที่รอคุณผู้ชมอยู่ที่นี่ค่ะเนอร์วาน่า ดีท็อกซ์ ฮีลลิ่ง เซ็นเตอร์ รีสอร์ท
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
อีแรนด้าเฮอร์เบิลสปา เดย์สปาบนเกาะสมุย
เดอะสมุยบีชรีสอร์ทให้คุณได้ดื่มด่ำกับความเป็นกลิ่นอายสมุย ผ่อนคลายกับบรรยากาศและสระว่ายน้ำกลางแจ้งยาวกว่า 70 เมตร นอนฟังเสียงคลื่นบนหาดทรายส่วนตัวริมหาดเฉวง
Show you off. Tonight I wanna show you off.
เที่ยวหลีเป๊ะแบบ 3 วัน 2 คืน กับกัทลีบีชรีสอร์ทแอนด์สปา ที่พักสุดหรูริมหาดซันไรส์ โทร 0831808951
เปิดจองแล้วโครงการบ้าน The Smart House โคราช ทาวน์โฮม 2 ชั้น ตกแต่งสไตล์คอนโดมิเนียม เพื่อการอยู่อาศัยและการลงทุนที่คุ้มค่ากว่า กับทำเลเด่นใจกลางเมืองโคราช ใกล้แหล่งช้อปปิ้งติดมหาวิทยาลัยชื่อดัง เพียง 12 ยูนิตเท่านั้น จองวันนี้ลดทันทีกว่า 500,000 บาท ตกแต่งพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ สนใจสามารถเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวัน โทรเลย 0819552838
นอกจากการบริการด้านห้องพักที่ได้คุณภาพให้คุณนอนหลับอย่างเต็มอิ่มแล้ว ทางรีสอร์ทก็ยังมีบริการห้องอบสมุนไพร นวดสปาที่หรูหรา สครับขัดตัวบริการนวดน้ำมัน กับทุกขั้นตอนที่พิถีพิถัน เพื่อความผ่อนคลายกับทุกขั้นตอนการนวดแบบเฉพาะของที่นี่ พร้อมทรีทเมนต์ดูแลผิวหน้าสำหรับท่านที่ชอบการนวดแผนไทย เขาก็มีบริการรองรับการนวดไทยที่ได้มาตรฐานโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญอีกด้วยค่ะ
โดยเจตนาดั้งเดิมของสามีและดิฉันเองเนี่ยนะคะก็เรามีแนวคิดว่า จะเปิดเป็นสถานที่ที่ให้คนที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะคะเข้ามาทำในเรื่องของการ ดีท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราจะเน้นในเรื่องของ body mind and soul มากกว่านะคะไม่ได้เน้นในเรื่องของอุปกรณ์ที่จะมาทำอะไรแต่ว่าทำไงให้ลูกค้าได้รีแลกซ์มากที่สุดนะคะแล้วมาแล้วเนี่ยเขาได้รับ ผลประโยชน์และมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความสบายในเรื่องของความสุขที่เขาได้กลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้สัมผัสธรรมชาตินะคะ
สำหรับการบริการในด้านอาหารนะคะ หากนักท่องเที่ยวไม่อยากออกไปทานอาหารข้างนอก ทางรีสอร์ทเขาก็มีบริการอาหารที่ห้องอาหารบนเนินเขาค่ะ สามารถนั่งชมวิวได้ด้วย แล้วก็พร้อมกับลิ้มลองอาหารที่ทั้งสดอร่อย แถมยังปลอดภัยค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางรีสอร์ทก็จัดเตรียมเมนูแนะนำเรียกว่าเป็นเมนูที่ทั้งอิ่มอร่อย และที่สำคัญได้ในเรื่องสุขภาพมาแนะนำกันอีกด้วยค่ะเริ่มกันที่ต้มข่าไก่รสชาติเข้มข้น วัตถุดิบสดกะทิแท้ๆ หอมกรุ่นหวานนิดๆ พอเหมาะพอดีค่ะ ถัดมาจานนี้นะคะเป็นยำผักกูด ผักพื้นบ้านที่ทั้งสดกรุบกรอบ เข้ากับเครื่องยำแบบโบราณ จานนี้ค่ะเป็นยำมะเขือยาว อาหารอีกจานหนึ่งสำหรับท่านที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ส่วนใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านสักนิด ก็ต้องไม่พลาดกับเมนูแกงส้มปลากระพง ที่ให้รสชาติแบบฉบับคนใต้แท้ๆค่ะ และจานสุดท้ายจานนี้นะคะ เป็นกุ้งราดด้วยน้ำซอสมะขาม ออกสามรสเปรี้ยวหวานเค็ม ใช้กุ้งตัวโตค่ะ ทอด และก็ราดด้วยน้ำซอสปรุงพิเศษ ราดให้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อกุ้ง อร่อยเต็มปากเต็มคำเชียวค่ะ อาหารทุกเมนูของที่นี่นะคะ เขาจะเน้นรสชาติจากธรรมชาติเป็นหลักค่ะ ไม่ใช้เครื่องปรุงรส คัดสรรวัตถุดิบที่สดและสะอาดค่ะ
ของเราก็จะมีในเรื่องของที่จอดรถนะคะในเรื่องของ ห้องอบสมุนไพรในเรื่องของ การสปานะคะสปาเราก็จะมีทั้งนวดไทยนะคะมีนวดน้ำมันแล้วก็จะมีในเรื่องของการสครับนะคะแล้วแต่ ลูกค้าจะใช้บริการคือช่วงนี้เราจัดเป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะเป็นเรื่องของในการลดราคาให้นะคะแล้วก็ แต่ว่าแพ็กเกจสำหรับที่เป็นแพ็กเกจจริงๆเนี่ยยังไม่มีค่ะแต่ว่าโอกาสหน้าเนี่ยคิดว่าคงจะได้ทำก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาสัมผัสธรรมชาติแล้วก็ อ่าวขนอมของเราเนี่ยนะคะ ยังมีสิ่งที่ทุกท่านยังคาดไม่ถึงอีกมากมายนะคะอยากให้ท่านได้มาชมวิว นอกจากตรงนี้แล้วเราก็ยังมีวิวด้านบนอีกนะคะซึ่งตอนนี้ เราเรียกกันว่าเนินเทวดานะคะก็จะมองเห็นอ่าวขนอมมองเห็นไปถึงเกาะสมุยนะมองเห็นทะเลที่กว้างใหญ่มากๆค่ะ
และก่อนกลับความประทับใจในอำเภอขนอมยังไม่หมดนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถขับรถไต่ขึ้นไปบนเนินเขา เลยจากรีสอร์ทขึ้นไปอีกนิดนึง เพื่อเก็บภาพความประทับใจมุมสูง บนจุดชมวิวเนินเทวดา ตรงจุดนี้แหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมุมมองแบบพาโนรามาเลยล่ะค่ะ เราสามารถเห็นชายทะเลที่ทอดยาว ยืนถ่ายรูปเช็คอิน รับลมเย็นๆ แถมยังมีมุมนั่งเล่นตามศาลาไม้ไผ่อีกด้วย และนี่ก็เป็นทริปชิลๆในอำเภอเล็กๆ ที่เรียกว่าขนอมนะคะ ที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาเยือนกันสักครั้ง และได้มาสัมผัสกับ unseen ในขนอมกันบ้างค่ะ
สบายสบาย in Thailand สบายสบาย in Thailand
หมดเวลาของรายการ Focus Thailand แล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Focus Thailand Review on Air ที่เที่ยวชิลชิมช็อปทั่วเมืองไทย คุณผู้ชมที่สนใจจะพักกับโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการเรานำเสนอไปแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปจองกันได้เลยในราคาพิเศษสุดๆพร้อมชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่หน้าแฟนเพจ facebook.com/focusthailand
ไปตึกไปแอวเชียงใหม่ ไปเที่ยวเมืองปายชมเมืองแม่ฮ่องสอน
และอย่าลืมกดไลค์ให้ทริปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ
เดินดูน้ำพุร้อน
พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
แอวสาวละ
วันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
อีกะเรียงและเมืองเสือ ดอกไม้เมืองเหนือสวยใส บ้านรอใครใคร มาเชยมาชม สบายสบาย in Thailand สบายสบาย in Thailand Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Welcome to อีสานบ้านเฮาเด้อ